ใช่ครับ
ชุมชนเข้มแข็งคือชุมชนที่สามารถจัดการตัวเองได้
ยังไม่มีชุมชนไหนในประเทศไทยที่เข้มแข็งทุกเรื่องนะ
สิ่งที่จะทำให้เขาแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นก็คือต้องมีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายและต้องทำให้งานนโยบายเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาระหน้าที่ของคุณที่จะไปหนุนเสริมให้เขาแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้น
แต่วิธีหนึ่งที่คนมาด้วยความศรัทธาถ้ายังไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาเพราะมันมาด้วยใจพอมาด้วยใจนี่มันสามารถทำให้เข้มแข็งได้
เมื่อชุมชนได้เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาครับ จึงตั้งคำถามกับการจัดการศึกษาว่า จะจัดการเรียนรู้โดยอาศัยการเรียนรู้ในเฉพาะในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวหรือไม่ หรือจะจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมชีวิต เพื่อพัฒนาคนในท้องถิ่น ให้เป็นกำลังหลักที่จะสานต่องานพัฒนาชุมชนต่อไปในอนาคต วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้กันครับว่าการจัดการศึกษาที่ให้ท้องถิ่นมามีส่วนร่วมนั้น เขาจะจัดการกันอย่างไร ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
พอเตรียมข้าวปลูกเสร็จเราทำอะไรรู้ไหม แล้วก็เตรียมที่กล้า ที่ตกกล้า เตรียมยังไงรู้เปล่า ก็เตรียม ไถแล้วก็คลาดที่กล้าให้ดินมันเรียบแช่กล้าอีกคืนรู้ไหม แช่ โอเคนักเรียนก็พอรู้พื้นเพกันบ้างเลยใช่ไหม แช่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมากี่คืนครับ ใครจะตอบยกมือครับ ไม่มีใช่ไหม แช่2ยก3ถามว่าทำไมถึงแช่2ยก3แช่ ให้ข้าวที่เมล็ด มันชื้นมันอมน้ำพอวางที่บนพื้นแห้งใช่ไหม ปล่อยให้มันแห้งอยู่ในกระสอบ แล้วก็มันจะแตกออกมา เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ขอมาบุกนิดนึง นี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังสอนนักเรียนให้เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว และก็เตรียมที่กล้าเพื่อจะตกกล้าใน ฤดูกาลที่จะถึงนี้เป็นขั้นตอน
อ๋อ นี่กำลังเรียนการทำนากันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เรียนภาคทฤษฎี เอ๊ะ อย่างนี้นี่พี่เป็นใครถึงได้มาสอนน้องๆที่นี่คะ
อ๋อผมก็เป็นผู้ปกครอง ทุกคนที่ว่านั่นที่ว่าเป็นและก็บวกกับ เป็น กรรมการขั้นพื้นฐานคนหนึ่งที่มาอยู่ในคลุกคลีกับโรงเรียนกรมบ้านโรงยางอย่างนี้ครับ
ค่ะอ้าวแล้วมาสอนเด็กๆทำนาแล้วไปเอาความรู้เรื่องทำนามาจากไหนคะ
เราก็กระจายประสบการณ์ด้วยตนเองนะครับ
ค่ะ อ๋อเดิมทีก็ทำนาอยู่แล้วก็เลยมาสอนซะเลยสอนมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ครับตามเรียน คือสอนมา หลายปีแล้วแล้วก็อีกรุ่นสู่รุ่นอีกรุ่นสู่รุ่นคือสอนแล้วก็ออกไปใช่ไหมเพราะว่านักเรียนต้องไปเรียนที่อื่นอีกแล้วก็รุ่นอื่นก็โตเข้ามาแทนที่แล้วก็สอนก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะเดิมทีก็เป็นผู้ปกครองมารับมาส่งนอกโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านไปทีนี้มาเป็นครูภูมิปัญญาสอนเด็กๆทำนาด้วยเนี่ย
ครับ
ทำยังไงแล้วรู้สึกดีไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ว่าได้ อธิบายความรู้ที่ว่า ประสบการณ์ด้วยตนเองแล้วก็ขยายไปสู่นักเรียน ทุกๆคนนะครับ
น้องๆอยู่ปไหนแล้วคะป.5 ป.6 เรียนแบบนี้สนุกไหมคะ เรียนกับคุณครูสนุกยังไงคะ
สนุกค่ะเพราะได้ปฏิบัติเองปฏิบัติ จริงค่ะ
ไหนใครทำนายกมือขึ้น โอ้เคยช่วยคุณแม่ทำนาด้วยใช่ไหมคะทำนาแล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยถ้าอย่างนั้นอยากจะไปรู้เลยว่าทำนาสนุกยังไงขอตามไปด้วยนะคะ
เชิญเลยครับยินดีด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะเอาละเด็กๆ โหอ้าวใครเป็นใครบ้างคะเนี่ย
อันนี้เป็นกรรมการโรงเรียนและก็เป็นชาวบ้าน
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ปกครอง หลากหลายอาชีพ
โอ้ถ้าอย่างนั้นขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ วันนี้ต้องขอคุยกับหลายๆคนหน่อยนะคะว่ามาทำอะไรกันนะคะกลางทุ่งนาแบบนี้เพราะพี่คนนี้ก็เป็นครูมาสอนน้องๆแล้วเนี่ยเอาทางนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ครับคือในวันนี้นะครับมาเป็นคณะกรรมการและเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและมาดูงานที่ ลูกหลานหรือพี่น้องของเราที่ทำนาให้กับโรงเรียนนะครับ
พูดถึงอบต.ตรงนี้เข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนของน้องๆยังไงบ้างคะ
ช่วยเหลือเรื่องงบประมาณด้านรถไถนาค่าน้ำมัน
ค่ะ
แต่ว่าอุดหนุนมาช่วย ได้ให้เด็กได้มีอาหารกลางวันรับประทานทุกวัน
แล้วส่วนตัวเองมาสอนหรือว่ามาดูแลยังไงบ้างคะ
ครับผมเป็นกรรมการสถานศึกษาก็เข้ามาดูแลแล้วก็ร่วมช่วยปฏิบัตินะครับช่วยทำ ทุกปีที่เรามีการทำนาครับเพราะที่นี่ของเรานี่ทำนาปีนะเพราะเราต้องรอน้ำฝนคือเราไม่มีระบบชลประทานนะครับ
อยู่กลางทุ่งนาก็แดดแบบนี้นะคะ ยังมาสอนเด็กๆน้องๆอีกนอกจากจะมาทำมาช่วยเขาแล้วเนี่ยยังต้องมาสอนอีกไม่เหนื่อยเหรอคะ
ยอมรับมันเหนื่อยครับแต่ว่าภูมิใจนะครับเราตรงนี้ถ้าเราทำมันจะได้กับชุมชนของเราเองเราทำข้าวปลอดสารเคมีคือปลอดสารพิษนะครับเราก็เป็นผู้บริโภคเราทำได้เราสบายใจนะครับเด็กก็สบายสุขภาพก็ดีนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเราทำนาทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณ17 ไร่ครับ
โอ้แล้วได้ข้าวเยอะไหมคะ
ก็ได้ประมาณ5-6 ตัน
ข้าวที่เราปลูกเนี่ยพันธุ์อะไรคะตัวอิหม่าม
พันธุ์สังหยดครับพันธุ์สังหยด
โอ้พันธุ์นี้ขึ้นชื่อว่าอร่อยด้วยนะคะแล้วข้าวที่ได้มา5 ตันเนี่ยนะคะเอาไปทำอะไรคะ
คือเอาไปให้ เด็กได้รับประทานอาหารกลางวันคือใช้บริโภคในโรงเรียนให้เด็กได้บริโภคโรงเรียน
ค่ะก็คือว่าปลูกข้าวเป็นการเรียนการสอนปลูกเองแล้วก็แถมให้เด็กๆของเรารับประทานเองด้วย
เพราะว่าการที่เราทำนาเองนะครับ ไม่มีสารเคมีที่จะไปตกค้างในสารตรงนั้นเราสีเองปรุงเองตรงนั้น
โอ้โหก็เรียกว่าทำทุกอย่างครบวงจรจนกระทั่งกินข้าวได้เลยนะคะโอ้โหอย่างนี้นี่ต้องขอไปดูสักหน่อยนะคะว่ามีการจัดการแล้วก็ทำกันยังไงบ้างนะคะ
ยกว่าวไว้มือนึง ถึงมันเครื่อง ก่อนติดเครื่องแต่ว่าต้อง ยกคราดก่อน ถึงมีคราดมีไหวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
วันนี้มาในวิธีการทำนาให้กับนักเรียน รู้สึกว่าเด็กก็ ทำได้ รู้สึกภูมิใจครับที่ให้กับมาสอนฝึกให้กับ นักเรียนต่อไป พวกผมเนี่ยพอหมดอายุการทำนาจะ ให้เด็กรุ่นหลังอนาคตของชาติทำนากินต่อไป
สนุกค่ะภูมิใจในตัวของคุณตานะคะแล้วก็คุณตาสอนสนุกมากค่ะ
ดั้งเดิมชีวิตดั้งเดิมเราก็คือคนชาวนาครับ ทำงานมาตลอด คือรู้วิธีการทำและ การทำงาน ผมเคยทำงานรับจ้างไถนาประจำครับ
ได้จับแล้วไม่ได้ไถครับ อยากไถนา
ตื่นเต้นครับสนุกกว่าอยู่ในห้องครับ
ได้ความรู้สามารถกลับไปทำเองได้ครับ
โอ้โห นี่กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย ออกแรงกันพลวันทีเดียว ทำอะไรนะคะ ทำข้าวซ้อมมือ วันนี้เป็นคุณครูเหรอคะ อ๋อ ปกตินี่ไม่ค่อยเห็นคุณครูผู้หญิงนะคะ เชิญมาด้านหน้าหน่อยค่ะ วันนี้มาสอนเรื่องอะไรคะ
เรื่องทำข้าวซ้อมมือ